ก็ตอนนี้ 9:40 นะครับ ก็ ชาร์จมาได้ 10 ชั่วโมงไอ้12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนิดๆนะครับ จับดูสาย ก็ ปกตินะครับ มีความอุ่นอยู่รู้สึกได้แต่ว่าน้อยมากนะครับ ไฟ ที่ มิเตอร์ เอ้ยไฟที่ ตัวแปลงแล้วกันนะฮะตัวแปลงตัวนี้ก็อุ่นๆเท่ากับสายนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กสามตา ผมทำไว้ใช้กับ Ora Good Cat ผมเลยต้องต่อ ตรงนี้มาเพื่อให้เป็นสายดิน เพราะปลั๊กบ้านหรือว่าตามรีสอร์ทต่างๆ บางที อาจจะไม่มีสายดิน ผมเลยต้องต่อสายดินออกมาใช้ จับดูก็ปกติครับ สถานะการชาร์จ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ใช้ เวลา 12 ชั่วโมงเศษๆเนี่ย มันจะได้แบตเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์จาก 44% จะเป็นเท่าไหร่ ก็เดินมาด้านหลังนะครับ ปลดรีโมท เปิดเข้าไปเลยครับ จาก 44% 3 ทุ่ม 80% ครับ เหลืออีก 20% จะเต็มครับ ก็ ชาร์จต่อครับ ชาร์จต่อ ก็จะเอาให้ได้ 100% นะครับ ก็แสดงว่า 12 ชั่วโมงนั้นแบตขึ้นมา 44 44 54 64 74 36% ครับ แสดงว่าชั่วโมงละ 3.5% ก็น่าจะเหลืออีก 5 ชั่วโมงครับ ถึงจะเต็ม 100% ช้ามากครับ ไม่เหมือน Good Cat นะครับ Good Cat จะไวกว่านี้เพราะว่า 15-16 แอมป์ ของ Byd นี่ 10 แอมป์เพราะฉะนั้น Good Cat จะมากกว่าครึ่งหนึ่ง Good Cat จะไวกว่า